เพื่อนๆดูหรือเปล่าครับ วันนี้ผมมี ห้า สัญญาณเตือนและวิธีสังเกตนะครับ ว่ารถคู่ใจของเราควรเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ได้แล้วนะครับ ห้า อาการเตือนเหล่านั้นมีอะไรบ้างนะครับ ติดตามในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน ผมเอ็ม honda นะครับ กับช่องสุขเล็กๆของน้อง ซี บี และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ผมได้จากประสบการณ์ของผมนะครับทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการ Honda Car นครสวรรค์ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นะครับผมจะพูดถึงสัญญาณเตือน ห้า สัญญาณนะครับ ว่ารถเราควรเช็คสภาพน้ำมันเกียร์และเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ได้แล้วนะครับผมแต่เบื้องต้นต้องบอกก่อนนะครับ น้ำมันเกียร์มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับ ในการดูแลรักษาระบบเกียร์ของเรานะครับผมฉะนั้นห้ามละเลยนะครับ เปลี่ยนให้ตรงตามระยะอ้าวแล้วเพื่อนๆถามแล้วตรงตามระยะเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ น้ำมันเกียร์ตามมาตรฐานจะเปลี่ยนทุก สอง ปีหรือ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนก่อนก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ เปลี่ยนเร็วเปลี่ยนก่อนยิ่งดีครับ ถนอมเกียร์รถเราได้ใช้ไปนานๆนะครับ และที่อยากจะบอกเพื่อนๆก็คือวิธีการตรวจสอบระดับของเหลวในห้องเครื่องนะครับ รวมถึงระดับน้ำมันเกียร์ตามมาตรฐาน Honda ด้วยนะ หลายๆคนบอกว่าเช็คยังไงนะครับ ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนไหม หรือตอนเครื่องเย็นเครื่องร้อนนะครับ ตามมาตรฐานอ้างอิงตามคู่มือนะครับ หรือตามมาตรฐาน Honda เนี่ยวัดตอนเครื่องร้อนนะครับ เราต้องสตาร์ทเครื่องวอร์มให้เครื่องร้อนก่อนนะครับผม เสร็จแล้วดับเครื่องนะครับ รอประมาณ หนึ่ง นาที แล้วค่อยทำการวัดระดับของเหลวในห้องเครื่องครับ ไม่ว่าน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์นะครับครับ เมื่อดับเครื่องรอ หนึ่ง นาทีวัดระดับน้ำมันเครื่องต้องไม่ต่ำกว่าขีดบนขีดล่างนะครับอ่าผมมีรูปให้ดูนะครับ ถือว่าโอเคครับผ่านนะครับอ่าแต่ถ้าต่ำกว่าขีดล่างให้เช็ครอยรั่วซึมและความผิดปกตินั่นเองนะครับ แต่วันนี้ผมจะพูดถึงนะครับ ขณะเราใช้รถนะครับ แล้วมี ห้า อาการเตือนเหล่านี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปเช็คสภาพน้ำมันเกียร์รถเพื่อนๆได้เลยครับ ว่าควรจะเปลี่ยนนะครับ หรือผิดปกติเลยสัญญาณเตือนที่หนึ่งที่เจอกันบ่อยนะครับ
เรามาดูติอะไรนะครับ
สตาร์ทเครื่องครับอ่าเสร็จแล้วเข้าเกียร์ครับ จาก P มา D นะครับ หรือเข้าเกียร์ถอยหลังจาก P มา R แล้วมีอาการกระตุกครับอ่านะครับ เข้าเกียร์แล้วตึกนะครับ ถอยหลังตึกอ่าอย่างนี้อันดับแรกเลยเพื่อนๆไปเช็คสภาพน้ำมันเกียร์รถเพื่อนๆได้เลยครับ ว่ามันต่ำกว่าระดับหรือไม่นะครับ ลองย้อนนึกดูว่าครบรอบเปลี่ยนน้ำมันเกียร์หรือยังเบื้องต้นนะครับ ถ่ายน้ำมันเกียร์ก่อนเลยถ้าเจออาการนี้นะครับ นี่คือสัญญาณเตือนตัวที่หนึ่งตัวแรกสองนะครับ
สัญญาณเตือนตัวที่สอง
หลังจากเราเข้าเกียร์แล้วนะครับอ่านะครับ แล้วเริ่มเร่งออกตัวครับ รู้สึกว่ารถมันวืดครับ <laughs> เร่งรถไม่ไปครับ ต้องรอประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีเนี่ยครับ ให้เพื่อนๆเช็คระดับน้ำมันเกียร์เลยครับอ่าก็เรียกว่าเกียร์มันเริ่มมีอาการวืดนะครับผมอันนี้เช็คดูว่าน้ำมันเกียร์แห้งไหมสภาพน้ำมันเกียร์เป็นยังไงอย่างที่ผมว่านะครับ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก่อนเลย ถ้าเจออาการเข้าเกียร์รถไม่วิ่งนะครับ สัก ห้าถึงสิบ วิเนี่ยดูน้ำมันเกียร์ก่อนเลยนะครับ อันนี้คือสัญญาณเตือนตัวที่สองเรามาดูสัญญาณเตือนตัวที่สามนะครับ
โอเค
ก็คือนะครับเวลาเราเข้าเกียร์เดินหน้าหรือถอยหลังแล้วออกตัวครับ มีอาการสะท้านครับบืดสั่นถึงพวงมาลัยเลยนะครับผมหรือเข้าเกียร์ถอยหลังครับออกตัวบืดสะท้านถึงพวงมาลัยเลยให้เพื่อนๆเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้เลยครับอันนี้เจอได้บ่อยในรุ่น Jazz City เกียร์ ซี วี ที ในรุ่นก่อนหน้านี้นะฮะเป็นพวก Jazz City ปี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ถึง ศูนย์แปด นะครับถ้าน้ำมันเกียร์มันสกปรกหรือเสื่อมสภาพเวลาออกตัวเดินหน้าหรือถอยหลังมันจะสะท้านครับเข้ามาในรถเลยนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ได้เลยครับอ่านะครับหายแน่นอนอาการนี้จะอย่าลืมดูยางเส้นเครื่องด้วยนะรุ่นที่ผมว่าเนี่ยยางเส้นเครื่องมันชอบขาดก็มีอาการสะท้านเช่นเดียวกันเวลาสัญญาณเตือนตัวที่สี่นะครับก็คือนะครับเวลาเราขับรถไปแล้วครับช่วงการเปลี่ยนเกียร์นะครับมันมีรอยต่อไม่ smooth ครับเวลาเปลี่ยนเกียร์แล้วกึกสะดุดเปลี่ยนเกียร์แล้วมันไม่ราบเรียบต่อเนื่องนะครับอันนี้เพื่อนๆเช็คน้ำมันเกียร์เพื่อนๆได้เลยครับอ่านะครับดูสภาพเป็นยังไงน้ำมันเกียร์ขาดไหมแล้วทำการเปลี่ยนได้เลยครับโดยปกติเวลาเกียร์มันเปลี่ยนมันต้อง smooth ครับราบเรียบนะคะไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับผมง่ายๆเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เรามาดูสัญญาณเตือนตัวที่ห้านะครับสัญญาณเตือนสุดท้ายนะครับก็คือนะครับเราวัดระดับน้ำมันเกียร์นะครับอ่าดึงออกมาพบว่ามันดำคล้ำครับสกปรกนะอันนี้ไม่ต้องรอแล้วครับเปลี่ยนเลยนะครับผ้าขาวนะครับกับก้านวัดนะครับลองเช็ดดูน้ำมันเกียร์มันต้องใสออกแดงๆนะครับอ่าแต่ถ้าเช็ดแล้วมันออกดำนะครับมีคราบฝุ่นเขม่าต่างๆก็เปลี่ยนนะครับน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์ไม่แพงนะครับแค่ หกเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นอันนี้จึงเป็นห้าสัญญาณเตือนที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับว่าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ได้แล้วนะครับผม <laughs> เอจริงถ้าเปลี่ยนตามระยะหรือเปลี่ยนก่อนก็ได้ไม่ว่ากันนะหรือถ้ามีอาการเหล่านี้ก็เบื้องต้นลองเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก่อนได้เลยครับอ่าเพราะว่าอาการมันจะใกล้เคียงกับเกียร์พังครับอ่าแต่เบื้องต้นเราทำได้ง่ายๆแก้ไขง่ายๆก็ลองเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก่อนนะครับส่วนมากก็จะหายถ้าเกียร์ด้านในไม่ผิดปกตินะโอเคนะครับอันนี้จึงเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับอ่านะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยกันได้นะด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนนะครับกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ